เทศบาลเมืองลพบุรีจัดล้างตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีตามหลักสุขาภิบาลเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกเชื้อโรคเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของกินของใช้ในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบหมายให้นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายวิทูล พักปานผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีนำอุปกรณ์ทำความสะอาดพร้อมด้วยรถดับเพลิงออกปฏิบัติงานล้างตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีตามหลักสุขาภิบาลเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกเชื้อโรคทั้งภายในบริเวณตลาดสดและบริเวณรอบตลาดสด ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนปฏิบัติงานรักษาความสะอาดในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากเดิมเทศบาลเมืองลพบุรีมีการล้างทำความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล สัปดาห์เว้นสัปดาห์จะดำเนินการให้ถี่ขึ้นโดยได้จัดทำเป็นการปฏิบัติงานล้างทำความสะอาดและล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลดังนี้ การกวาดทำความสะอาดพื้นและรอบแผงในตลาด และถนนรอบตลาดสดทำการปฏิบัติทุกวันการล้างตลาดสดปฏิบัติการทุกวันการลอกท่อและรางระบายน้ำปฏิบัติการทุกวันจันทร์แรกของเดือนพร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการในการรักษาความสะอาดและกำจัดขยะอย่างถูกวิธี โดยนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้ดำเนินกิจกรรมทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประจำโดยดำเนินการในครั้งนี้เป็นการล้างทำความสะอาดพื้นที่และร่องน้ำทิ้งภายในตลาดสด ก่อนผิวสัมผัส ผิวถนนทางเท้าท่อระบายน้ำและพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรคเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีแห่งนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากพ่อค้าแม่ค้าที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ